มืดมาสว่างไป และสว่างมามืดไป หมายความว่าอย่างไร คำว่ามืดมาสว่างไป หมายความว่าผู้ที่เกิดมาในชาตินี้ มีสติปัญญาน้อย มีฐานะยากจน มีรูปร่างหน้าตาไม่สวยงาม มีความเป็นอยู่ที่ทุกข์ยากลำบาก เพราะกรรมไม่ดีในอดีตชาติส่งผล ต่อมาเมื่ออายุมากขึ้นได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรียกว่าสัตบุรุษ ท่านสอนให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ให้รู้เหตุรู้ผล ว่าเหตุใดที่ทำให้เราเกิดทุกข์ ก็จงหยุดสร้างเหตุนั้นเสีย เหตุใดที่ทำให้เรามีความสุข ก็ให้สร้างเหตุนั้นต่อไป ท่านสอนให้เรารู้ว่า เราเกิดในชาติตระกูลใด ต้องวางตัวให้เหมาะสมเช่นเกิดในชาติตระกูลที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ก็ต้องประพฤติตนให้เป็นคนดี ไม่ให้เสียชื่อเสียงของวงตระกูล ถ้าเราเกิดในตระกูลที่ยากจน เราจะต้องเจียมเนื้อเจียมใจ ไม่ใฝ่สูงจนเกินศักดิ์ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน กับผู้ที่มียศศักดิ์สูงกว่า ท่านสอนให้รู้จักประมาณ ในการใช้จ่ายทรัพย์ ให้สมควรแก่ฐานะ ดังคำที่ว่ามีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน เราต้องรู้จักประมาณในการรับประทานอาหารให้พอควร ไม่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเป็นต้น ท่านสอนให้เรารู้จักกาลเวลาว่าเวลาไหนควรวางตนอย่างไร ให้ถูกกับกาลเทศะ เพื่อให้เหมาะสมกับเวลาและสถานที่นั้นๆ เช่นงานบวช งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ งานศพเป็นต้น ควรจะวางตัวและแสดงกริยาวาจาอย่างไรที่ดี ที่เหมาะสมให้เกิดการสร้างสรรค์ ไม่ควรแสดงกริยาวาจาที่ไม่ดี เพื่อทำลายผู้อื่นให้เสียการงาน ท่านสอนให้รู้จักชุมชน ว่าชุมชนใดมีความเป็นอยู่ที่ดี มีความรัก มีความสามัคคีกลมเกลียว มีศีลธรรมประจำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเราควรที่จะเข้าไปร่วมคบค้าสมาคมกับชุมชนนั้น ส่วนชุมชนใดที่มั่วสุมอบายมุข มีการเล่นการพนัน ดื่มสุรา เสพยาเสพติดให้โทษต่างๆ ลักเล็กขโมยน้อย ไม่มีความสามัคคี เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราไม่ควรที่จะเข้าไปร่วม คบค้าสมาคมกับชุมชนนั้น ท่านสอนให้เรารู้จักเลือกคบคนที่ควรคบ คบแต่คนที่ดีมีปัญญา มีศีลมีธรรมประจำใจ มีคุณธรรมสูง ชอบช่วยเหลือเผื่อแผ่ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า ให้ได้มีโอกาสดีขึ้น คนที่เราไม่ควรคบค้าสมาคมด้วย คือคนที่ไม่มีศีลธรรมประจำใจ เห็นแก่ตัวชอบเบียดเบียนและรังแกผู้อื่น ชอบหาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น ชอบเล่นการพนัน ดื่มสุรา เสพยาเสพติด เป็นต้น เพราะจะนำความเสื่อมเสียมาให้ ผู้ใดที่ได้รับฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดข้อนี้ เรียกว่าสัปปุริสธรรม หรือธรรมของสัตบุรุษ แล้วเข้าใจและปฏิบัติตามได้ ผู้นั้นก็จะเป็นคนดี มีปัญญาหรือมีความรู้มากขึ้น สามารถที่จะดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง ตามคันลองคลองธรรม ละชั่วประพฤติดี มีทาน ศีล สมาธิปัญญาเป็นที่ตั้ง ในชาตินี้เขาจะเป็นคนดี มีคนเคารพนับถือมากมาย เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว ไปเกิดในชาติหน้า เขาก็จะเป็นคนดีมีปัญญามีทรัพย์ และมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม นี่คือความหมายของคำว่า มืดมาสว่างไป ส่วนคำว่า สว่างมามืดไป หมายความว่า คนที่เกิดมาในชาตินี้ มีฐานะดี มีรูปร่างหน้าตาดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีปัญญาทางโลกดี เพราะผลแห่งกรรมดีในอดีตชาติ ส่งมาให้มีความเป็นอยู่ที่ดี อยากทำอะไร อยากรับประทานอะไร อยากไปไหน อยากพูดอะไร อยากได้อะไร ก็ต้องได้ตามที่ตนปรารถนาทุกอย่าง ใช้ชีวิตประจำวันด้วยความลุ่มหลงมัวเมา ในการใช้ทรัพย์สินเงินทอง ในทางที่ผิดคันลองคลองธรรม ผิดกฎหมายบ้านเมือง หลงในยศถาบรรดาศักดิ์ ใช้อำนาจในทางที่ผิดกฎหมายและผิดคำลองคลองธรรม หลงในรูปร่างหน้าตาว่าหล่อว่าสวย จนลืมความแก่ความตาย หลงในความรู้ความสามารถว่าตนได้เรียนมาก คิดว่าตนเองเก่งกว่าผู้อื่น หลงในชาติตระกูลว่าสูงส่ง มีชื่อเสียงในสังคม ทำความชั่วแล้วไม่ต้องรับผิด ไม่ต้องรับโทษใดๆ ดูถูกเหยียดหยามผู้ที่ด้อยกว่าเป็นต้น เขาใช้ชีวิตประจำวันอย่างประมาท ลุ่มหลงมัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุข ไม่คิดที่จะสร้างความดี ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพราะเขาเห็นว่าเขาเกิดมามีทุกสิ่งทุกอย่าง อำนวยความสะดวกให้เขามีความสุข ไม่เห็นต้องสร้าง ต้องทำอะไรเลย คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะติดตัวตามตนไปในอีกชาติหน้า เขาไม่รู้หรอกว่าที่เขาเกิดมารวยมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เป็นเพราะการให้ทานมามากในอดีตชาติ เขามีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม เพราะนำศีลมารักษากายวาจามากในอดีตชาติ และมีความรู้มีสติปัญญามาก เพราะมีสมาธิในการเรียนการศึกษา วิชาการทางโลกมามากในอดีตชาติ ในชาตินี้ เขามัวเมาเพลิดเพลิน อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ตลอดชีวิต ไม่คิดที่จะให้ทาน ไม่คิดที่จะนำศีลมารักษากายวาจาให้สะอาด ไม่คิดที่จะฝึกสมาธิเพื่อให้จิตสงบ ไม่คิดที่จะศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เกิดปัญญาความรู้ ให้เห็นสัจธรรม เห็นความจริงว่ามนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ มีความสุข มีความทุกข์ต่างกันเพราะเหตุใด มีอะไรที่ติดตัวตามตนไปในชาติหน้าบ้าง เมื่อสิ้นชีวิต ในเมื่อเขาไม่ได้สร้างกรรมดี สร้างแต่กรรมชั่ว กรรมชั่วก็จะติดตัวตามตนเขาไปในชาติหน้า เมื่อเขาไปเกิดเป็นมนุษย์อีก เขาจะเป็นคนไร้ทรัพย์สินเงินทอง เขาจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่ไม่สวยงาม และมีสติปัญญาน้อย จะไม่มีความสุขเหมือนในชาตินี้ จะได้รับความทุกข์ทรมานทั้งกายและใจตลอดชีวิต นี่คือความหมายของคำว่า สว่างมามืดไป ขอท่านทั้งหลาย จงพิจารณาดูเถิดว่า ท่านกำลังเป็นคนประเภทใด มืดมาสว่างไป หรือสว่างมามืดไป ท่านเท่านั้นที่เป็นผู้รู้ ด้วยความปรารถนาดีจากปอเจริญธรรม
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม